สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้ามาหนึ่งคันนะคันนี้สาย touring เลยครับ CB 500X นะครับ คันนี้ปีคศ2018 นะครับ รถเดิมสวยเลยนะครับของแต่งท่วมๆครับมีปี๊บซ้ายขวานะครับ มีตรงเหยียบพักเท้าแต่งนะครับ มี crash bar บนล่างนะครับ อกล่างมีเนียมนะครับครบหมด มีไฟสปอตไลท์นะครับ ปิดไฟหน้านะครับ สวยมาก ชิวแต่งครบ ครบเลยนะครับของแต่งหล่อๆครับ มีกันรอยทำครบ คันนี้เลขไมล์ที่21,000นะครับรถบ้านแท้นะครับสวยๆยางหน้าหลังเต็มนะครับ ภาษี66มีขาตั้งคู่ด้วยนะครับ ตรงพักเท้าแต่งครบนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง ทีเดียวติดครับเครื่องเงียบๆนิ่งๆครับ เล่มสวยครบโอนนะครับ ABS ขี่ไปดับปกตินะครับ ราคาที่ 149,000 นะครับผม คันนี้ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังนะครับของแต่งทุ่มๆสวยๆเลยครับรูปเพิ่มเติมเดี๋ยวผมลงไว้ที่เพจเลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ